รับยำกุ้งสองใจสาหร่ายขาวสักจานไหมคะเพื่อนแซ่บมาก น้องจะเด้งกรุบกรับสู้ลิ้นสุด
ดิวเริ่มจากเตรียมกุ้งแล้วเอากุ้งส่วนหนึ่งไปลวก
ลวกเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนแล้วก็มาเตรียมนี่เลยค่ะ
สาหร่ายขาว
นางมาเป็นแพ็คใหญ่เบิ้มแบบนี้เลยค่ะแต่แพ็คละห้าสิบเก้าบาทเองแพ็คก็มีมาให้หลายซองเลยนะ
ใน เราก็เอาเขาไปแช่ในน้ำอุ่นเลยค่ะประมาณสามสิบนาทีแช่เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะซี
น้องขยายตัวใหญ่มาก
บอกเลยน้องกรอบเด้งมากพร้อมแล้วก็มาเตรียมน้ำยำกันค่ะน้ำปลาสองน้ำตาจิ๊ดต่อด้วยการใส่น้ำมะนาวตามความรู้ตามด้วยน้ำกระเทียมดองแล้วก็เติมพริกเข้าไปตามความแซ่บของคนทำเลยค่ะซิน้ำยำปรุงได้ที่แล้วก็สาหร่ายขาววางกุ้งสองใจตามใส่หอมใส่ผักใดเอยเพื่อความสวยแล้วก็ใส่น้ำยำลงไปคลุกเลยจ้า
หนึ่ง ตึก นับ อืมเปรี้ยวปากค่ะเพื่อนตอนนี้คือพร้อมแซ่บไม่ไหว
คลุกให้สาหร่ายขาวนางซึมน้ำยำแบบนี้เข้าไปเลยนะคะเพื่อนบอกเลยว่ากรอบกรึบตอนนี้คือพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะซีหน้าตาดูดีมากแล้วก็ลืมบอกว่าสาหร่ายขาวนางไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วก็มาจากธรรมชาติร้อยเปอร์มาค่ะเพื่อนชิมจ้วงสาหร่ายขาวเข้าไปก่อนเลยซึมน้ำยำดีมากนางไม่ขาวไม่เค็มกรอบเด้งเคี้ยวสู้ลิ้นสุด
มาก นิส มา กัน มาก สู้กับแมงกะพรุนได้เทียบกับเห็บเข็มทองได้แบบติดๆ
นางจะกรึบๆแล้วไม่คาวน้ำทะเลเพื่อนขาวมาทำได้หลายเมนูเลยนะจะยำจะตำอะไรคือได้หมดแล้วกินกับยำกุ้งสดคือเข้ากันมากค่ะซีดเด้งสู้กันสุด
ดิวใช้เป็นของ seweefood นะคะอร่อยจนเส้นสุดท้ายของจริง
นางทำได้สะอาดอร่อยปลอดภัยเพื่อนไปหาตำได้เลยซองเป็นแบบนี้จ้า
แซ่บมาก